วันนี้
อืม
ชวนคุยเรื่อง AI ในมุมที่เหมือนผมเป็นก็ผมก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งอะแล้ววันนี้ AI ก็มีเต็มไปหมดเลย
อืม
เราเห็นสิ่งที่ AI บางทีมันใช้เป็นทั้ง buzzword ด้วยใช้คำพูดในทางการตลาดเดี๋ยวนี้มีแบบแอร์มี AI
อืม
ไดร์เป่าผมหม้อหุงข้าว AI ผมว่ามัน AI ไงวะ <laughs> ไปจนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับ
อ่า
generative AI แล้วก็ คนใช้ตัวปัญญาประดิษฐ์ในการขายของ
อืม
เป็นลักษณะเสมือนคนขึ้นมาและอะไรต่อมีอะไรวันนี้เรายอมรับกันได้จริงๆหรือยังว่า AI มันเข้ามาแทนแรงงานมนุษย์แหละ เราพยายามจะพูดเลี่ยงมาโดยตลอดว่าไม่แทนไม่แทนแต่จริงๆมันก็แทนอ่ะ
ผม อืม ครับ แทนแน่นอนผมว่าคือ ในกรอบที่นิยามชัดนะว่าแทนแปลว่าอะไรงานแบบนี้น้องต้องทำอะไรพี่ต้องทำอะไร ถ้ามันนิยามชัดพอ แทนได้แน่นอน คือตอนนี้มันไม่ใช่คำถามแล้วว่ามันทำอะไร ได้แค่ไหนคือมันได้แล้วแล้วก็ถ้าเกิดคุย กับผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ถ้าเทียบช่วงนี้นะ ก็คือช่วงหลัง ChatGPT Bard อะไรพวกเนี้ยนะช่วง Gen AI เนี่ยเทียบกับช่วง Big Data เพิ่งมา 5 ปี 10 ปีก่อน ความยอมรับในศักยภาพเนี่ยห่างกันคนละโลกแล้ว ก็คือตอนเนี้ย ขนาดคนอายุ 60 50 60 70 ที่เป็นบอร์ดเป็นอะไรเนี่ย มัน no question แล้วเขายอมรับในศักยภาพแล้ว แน่นอนมันอาจจะมีเรื่องความมั่วบ้างบางครั้งไม่มีจริยธรรมหรือมันหลุดแต่ก็ใช่ว่าคนจะ perfect เป๊ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาเข้าใจแล้วแหละว่ามันมีโอกาสในการหยิบมันมาใช้ในธุรกิจในอะไร แต่คำถามคือมันจะทดแทนงาน แค่ไหนทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่เครื่องมือ คือร้านกาแฟก็ยังอาจจะเป็น ร้านเดิมนี่แหละแต่ว่าบาริสต้าเป็นคนมี human touch กับลูกค้าเพราะคนมันอยากมาเจออ่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่กาแฟอร่อยขึ้น เร็วขึ้นถูกลง
ชงโดย AI
เออหรือซอสมาหรืออะไรก็แล้วแต่รังสรรค์เมนูออกมา ความคิดสร้างสรรค์ก็มีแล้ว แล้วผมกล้าเถียงว่าความคิดสร้างสรรค์ดีกว่ามนุษย์ทั่วไป
เอา
มันแค่ต้องการโค้ชหน่อย ผมมั่นใจว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของ AI เลย
ว้าว
ความคิดสร้างสรรค์
เมื่อ2-3 ปีก่อนเรายังบอกเลยนะสิ่งหนึ่งที่ AI เอาจากมนุษย์ไม่ได้คือความคิดสร้างสรรค์ AI ทำไม่ได้มนุษย์ทำได้ปัจจุบันไม่ใช่ละ
คือถ้าเทียบกับมนุษย์ที่เราสุ่มจากถนนขึ้นมาคนหนึ่งนะอ่ะ
อ่ะมนุษย์อย่างผมก็ได้ <laughs> เออเออ
แต่หลังพวกเราเนี่ยแหละอ่ะ ถึงแม้ผมยังคิดว่าถ้าดูจากวันนี้นะ
อ่า
ไปสุ่มใน top tier ของมนุษย์ก็ยังอาจจะแพ้มัน มันอาจจะมีบางคนเท่านั้นแหละที่ AI มันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะแบบพี่โน้ตอุดมอะไรเงี้ยคือไม่มีทางคิด ได้อย่างเขา <laughs> หรือใครที่เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของประเทศอ่ะคงแทนไม่ได้หรอกเนาะ ไม่ได้นับเรื่องแบรนด์เนมของคนแต่ละคนนะเอาแค่ความสามารถนะ อาจจะยังไม่ได้แต่ ผมเชื่อว่าชนะ top 10 อ่ะเปอร์เซ็นต์ top 10% ของ talent โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ มันทำได้เยอะมากมันต่างจากเดิมเยอะ
อืม
ใครไม่เชื่อต้องไปดู มันมีทั้งแบบรูปแบบที่สร้างภาพที่แบบคนใส่เข้าไปแล้วก็จินตนาการออกมาได้ออกแบบ
ครับ
product design โลโก้เลย ไปจนถึงแต่งนิยายแต่งอะไร
อ่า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 
คิด ไอเดียทางธุรกิจ คิด Marketing Campaign แต่งกลอนคือทำได้ กว้างมาก
มันสอนมารยาทได้ด้วยนะผมเคยถาม ChatGPT ว่าแกล้งเล่นๆคนนี้กับคนนี้ใครสวยกว่ากัน มันไม่ใช่เรื่องเหมาะสมที่จะเปรียบเทียบโอ้โห
มารยาทมันดีแต่ถ้าเราไปบอกมันว่าเออทิ้งมารยาทไปก่อนเอา
เออเออ
objective <laughs> ใครสวยกัน มันก็ได้นะมีการปลดล็อกได้ด้วยเหมือนกัน
ว้าวว้าว
เพราะฉะนั้นมัน Godfather ของ of AI เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่า ไม่เห็นต้องเถียงกันเลยว่าตอนนี้มันมีสติหรือยังถ้ามันทำได้สักขนาดนี้แล้วมันก็ ใช้คำว่าเหมือน might as well conscious ไปแล้วอ่ะมัน ไม่งั้นมันจะได้ขนาดนี้เหรอแน่นอนว่ามันก็ยังมีความแป๊กบางครั้งเนาะ
ฮะฮะ
บวกเลขยังผิดเลยงงมากเลยรู้หมดทุกอย่างแต่งกลอนได้แต่ ยังแพ้เครื่องคิดเลขบางครั้งเนี่ย หรือ มีความมืดนะคือโกหกเราได้ด้วยแหละเดี๋ยวนี้อ่ะบางครั้ง
อืมอืม
แต่ถ้าพูดแบบเนื้อผ้าเนาะเอาทักษะชนกับทักษะเนี่ย มันไม่มีคำถามแล้วครับ มันเก่ง คือถ้าทักษะแคบหน่อยแล้วนิยามดีๆนะ
อ่าอ่า
เช่นอยู่มีหน้าที่1 ถึง 5เนี่ย มันชนะแล้วถ้าเทียบกับคนทั่วไปหรือคนที่เก่งด้วยซ้ำ
ว้าว วันนี้เราคุยกันเรื่องการศึกษาเรื่องการพัฒนาคนถูกไหมฮะเลยงงว่าสมมติคนอยู่นี้คนอยู่นี้การพัฒนาคนอยู่ตรงนี้นะ
ครับ อืมอืม อืม อืม
การเรียนรู้ของAI อยู่ตรงนี้ แล้วพื้นฐานการศึกษาอยู่ตรงนี้
อืม
หรือจริง AI มันควรจะเป็นฐาน แล้วพื้นฐานการศึกษามาอยู่ด้วยกันบนนี้
เอออันนี้น่าสนใจ
เราไปยังไงดีเราไปยังไงดี ทุกอย่าง AI เป็น fundamental เลย การพัฒนาการศึกษา base บน AI หรือว่าจริง ๆ มันยังไงดีสำหรับการพัฒนาคนจากเนี้ย
คือ ผมว่าต้องแยกเรื่อง การพัฒนาคนออกจากเรื่อง การศึกษาโดยภาครัฐ สองเรื่องนี้ผมคิดว่าควรจะคิดแยกกัน เพราะว่ามันไม่ได้ คือผมว่าควรจะคิดเรื่องการพัฒนาคนให้แตกฉานก่อน แล้ว ค่อยมาดูว่าส่วนไหนเป็นหน้าที่ของครอบครัว ส่วนไหนเป็นหน้าที่ของรัฐส่วนไหนเป็นหน้าที่เอกชน ส่วนไหนเป็นหน้าที่ของ บริษัทเมื่อเขาหรือองค์กรเมื่อเขาเข้าไปทำงาน เพราะว่า มันไม่ใช่ว่าภาครัฐปรับง่ายบริษัทปรับง่ายหรือแม้กระทั่งครอบครัวปรับได้นะในการเลี้ยง คนขึ้นมาแล้วดูแลแล้วก็พัฒนาทักษะเขา ก่อนจะไปที่หน้าที่ของแต่ละ unit เนาะที่จะต้องทำการพัฒนาทุนมนุษย์ อาจจะต้องดูว่าแล้วเราต้องการ พัฒนาคนแบบไหนในยุคแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
คิดว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือต้องดูว่า ทักษะแบบไหนที่มัน น่าจะไปได้กับตัว AI เพราะว่าตัว AI เนี่ยอยากจะให้มองเหมือนเป็นเครื่องมืออะ คือยิ่งคุณมีโอกาสใช้มันได้ดีกว่าคนอื่น เก่งกว่าคนอื่น และไม่ซ้ำกับมันนะ คุณยิ่งมีโอกาสในตลาดแรงงาน ถูกไหมถ้าคุณทำอะไรที่ไม่ได้เลยได้แค่ไม่กี่อย่างแล้วมันไปตรงกับตัวนี้ด้วยซึ่งถูกกว่าขยันกว่า ถูกกว่า คุณจะซวยละเพราะว่า ลองคำนวณนะครับ ChatGPT เวอร์ชัน4ใช่ไหม
ครับ
ถ้าจ่ายตังค์มันเนี่ยเดือนละ20เหรียญประมาณ700 บาท 800บาท
700กว่าบาท
ก็ เดือนละนะครับ มันทดแทน แน่ๆทดแทน intern ในบางบริษัทได้อย่างน้อยๆ2-3ตำแหน่ง ถ้าสมมติ intern ทำหน้าที่แค่ไม่กี่อย่างเนาะเป็นผู้ช่วยหาข้อมูลอะไรเงี้ย แต่ปัญหามันอาจจะทำได้มากกว่านั้นอีกอาจจะมีอย่างอื่นอีกเต็มไปหมด แล้วใครที่ไหนจะไปรับเงินเดือน700บาท มันไม่มีอันนี้คือมันเห็นแล้วนะมันมี ฐานของคู่แข่งที่ไร้ตัวตนที่เงินเดือนมันแค่700อะ เราแปลว่าเราต้องสร้างอะไรหรือเราต้องมีทักษะที่มันเห็นชัด นายจ้างเห็นชัดว่าดีกว่า เนาะก็จริงๆก็หนีไม่พ้น การมีความคิดเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นอะไรที่
ไม่เหมือนพูดง่ายเลย
อธิบายยากมันเหมือนพูดง่าย แต่บางครั้งเนี่ยลืมอ่ะคนอ่ะลืมว่าตัวเองมีความคิด บางทีเคยนึกไหมครับแบบอยู่ดีเราขับรถแล้วก็อ่ะ ถึงละเมื่อกี้นี้ มาได้ยังไงวะ <laughs> หรือกำลังจะไปไหนเออเราไม่ได้เมาไม่ได้อะไรด้วยนะ
ขับด้วยสัญชาตญาณ
คือขับไป แล้วบางครั้งเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวเหมือนกันนะ ที่บางครั้งเรา autopilot อาจจะด้วย job description ด้วยคำพูดคนอื่นว่าเราต้องเป็นคนอย่างนี้ต้องทำงานแบบนี้ แล้วก็ทำทำไปแล้วก็พอมาถึงวันหนึ่งเอ้ยเครียด ทำไปทำไมวะงานนี้ <laughs> คือมีอะไรมีประโยชน์อะไรกับเรา คือ บางครั้งเราถูกเข้าไปอยู่ในกล่องมากไปแล้วมันทำให้ลืมทักษะนี้
อืมอืม
มันเลยไม่แปลกว่าเวลาเราไปดู World Economic Forum ทุกครั้งเวลาเขาทำ job อะไรนะ Future of Job อะ
อ่า
skill สองอันที่ขึ้นตลอดคือ critical thinking
อ่าอ่า
กับอะไรนะ analytical thinking กับ creative thinking ผมดูแล้วดูทรงแล้วมันไม่ได้หมายความสามอย่างนั้นหรอก มันแค่ thinking มันแค่ต้องการคนที่
คิดเป็น
คิดเป็น พี่เล็กลองไปถาม manager ทั่วไป ทุกคนอยากได้ลูกน้องที่ไม่ต้องสั่งมากเกินไป ถูกไหม
เอาเหรอ
เพราะว่าอันนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่สไตล์
อ่าอ่าอ่า
เอาเป็นว่าบางคนอาจจะชอบสั่งนะมาแล้วชอบสั่ง แต่ว่า ถ้าไปถามคนเก่งๆใน network ผมเนี่ยคือ เขาไม่อยากสั่งมาก คือเขาอยากแค่ให้ direction ให้เป้าหมาย
อืม
แล้วคุณไปคิดถ้าคุณเก่งจริงคุณก็ไปทำ แล้วโชว์ให้เห็นว่าทำได้ แทนที่จะต้องไล่สั่งทุกกระเบียดทุกอย่าง คือบางครั้งมันเกือบไปทำเองแล้วไง
อืม
อันนี้ก็เลยเป็น skill ที่พื้นฐานเลยคือเด็กๆ ควรจะมีความคิดเป็นของตัวเองได้
อืม เพื่อที่จะหล่อหลอมเด็กให้เดินก้าวออกจากโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเป็นคนที่คิดเป็นและมีความฉลาดทางอารมณ์หลักสูตรในโรงเรียน
อืม
หลักสูตรในมหาวิทยาลัย
อืม
หรือวิธีการเรียนรู้ในบ้าน
ครับ
มันต้องทำยังไงอะหรือต้องเพิ่ม
คือ
เรื่องศาสนาเข้าไป
อืม
เพิ่มกฎจราจรเหรอหรืออะไรยังไง
คือ ผมว่าเรื่องในบ้านเมื่อกี้เราคุยกันไประดับหนึ่งแล้วแหละจริงๆมันเป็นเรื่องการให้เวลา
นะ อืม
แต่อันนี้ก็แล้วแต่บ้านบางคนพ่อแม่ผมเข้าใจเป็นพ่อแม่เนาะ บางคนก็ไม่ได้อยากอยู่กับลูกนานอะอยากทำอย่างอื่นบ้างอะ แล้วเราก็จะเป็นพ่อแม่ที่ดีกว่าพยายามฝืน
อ่า
ด้วยนะอ่ะมันอาจจะดูย้อนแย้งนะแต่ผมว่าอันนี้มีเหตุผล คือเขาอย่างน้อยเขายอมรับว่าเออไม่อยากอยู่กับลูกอะขี้เกียจไม่อยากนอนกับมัน
อ่า
ก็มีนะแล้วเขาก็แมนอ่ะเขาก็บอกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปทำอย่างอื่นให้สนุกแล้วรู้ไหมกลับมาตอนค่ำๆตอนรุ่งขึ้นเป็นพ่อที่ดีกว่าเดิมเป็นแม่ที่ดีกว่าเดิม อันนี้โอเคเขาก็ไปหาวิธีของคุณเองแล้วกันว่าจะทำยังไงให้เวลาที่จะ spend กับลูกอ่ะเออมันคุณภาพดีที่สุดสำหรับลูกนะ
อ่า อ่านี่คือที่บ้าน
เออ อันนี้คือความคิดที่ผมเห็นทั่วไปเพราะว่าอายุประมาณนี้ก็จะมี
อ่า
เพื่อนๆที่เป็นพ่อเป็นแม่กันไงเออแล้วมันก็แต่ละ รสชาติไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ รั้วโรงเรียนนี่ยากมาก ถ้าให้ผมโหวตเนี่ย ผมว่าควรจะลดจำนวนเวลาเรียนในห้องเรียนลง
อ๋อเหรอ
แต่มันทำได้ก็ต่อเมื่อ มันมีอย่างอื่น ที่มีผลิตภาพให้กับเด็กทำนอกเวลานั้น คือ เห็นไหมคำตอบนักเศรษฐศาสตร์ไม่ตรงไปตรงมานะมี it depends ตลอด แต่มันจริงก็คือว่าที่ recommend ที่แนะนำอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันใช้เวลานานมากที่อยู่ ในหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งในรั้วโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง มันนานมากนะ ลองนับดูว่าเป็นสิบสิบปีอะครับนะ
อ่า
ในขณะที่คู่แข่งเรา AI หรือ whatever คนต่างชาติก็ว่าไป
ที่ใช้ AI เป็น
เออ มันเร็วอะมันพัฒนากันระดับวันนะ
อ่า
คือ AI เนี่ยพัฒนาระดับ วันอะวันนี้ไม่ได้เอาพรุ่งนี้มองเห็นแล้ว <laughs> เมื่อวานยังตาบอดอยู่ คือวันนี้ ตามันเชื่อมกับสมองแล้ว แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยแขนขาเชื่อสิ ปีหน้าก็คงมีแขนมีขาอะไรเดี๋ยวนี้เตะบอลก็ได้แล้วนี่ของ Google คือ มันเร็วมากแล้วพอเทียบกันเนี่ย มันเลยตั้งคำถามว่าแล้วเรา เพราะเหตุใดเราถึงอยากให้คนจำนวนมากไปอยู่ในที่ที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็ยังมีคนเถียงกันอยู่เลยว่ามันคุ้มไหมเวลาที่เสียลงไปในการร่ำเรียนเนี่ยแล้วสุดท้ายก็มาอ่านออกมาเรียนพิเศษอยู่ดีด้วยอ่ะทีนี้เบิ้ลเวลามันเข้าไปใหญ่ คุ้มหรือเปล่า
อืม
ตอบไม่ได้อีกเพราะว่าไม่ค่อยวัดผลกันประเทศนี้ อันนี้ฝากไปด้วยนะครับ กระทรวงศึกษาธิการเพราะว่า
ข้อที่หนึ่งลดเวลาหน่อย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดคิดว่าที่อยู่ทำอยู่ยังไม่ดี แต่ถ้าทำดีอยู่แล้วอันนี้แฟร์ก็คืออยู่ต่อไปก็คือเรียนต่อไป
อ่าฮะ
แต่ถ้ามันปรับลดเวลายากเป็นเรื่องกฎหมายอะไรระดับชาติ ถ้างั้นก็ปรับไม่ได้ก็ทำให้เวลาที่เข้าไปอยู่ในสถานศึกษาเนี่ย มันคุ้มค่าและมันปรับเท่าที่จะปรับได้กับไอ้ข้างนอก
ยังไง
ดูหน้าแล้ว <laughs> ดูหน้า
ไม่เพราะผมว่าเติบโตมาจากโรงเรียนผมเติบโตมาจากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสามัญโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้ ครับ
แล้วพยายามคิดว่าอ่ะ
ยังเป็นไปไม่ได้
ถ้า จำนวนชั่วโมงเรียนน้อยลงอ่ะเรื่องหนึ่ง
เออ
วิชาเรียนต้องปรับแล้วอยู่ในโรงเรียนคุ้มค่าทำอะไร
เตะ
นอกจากการทำข้อสอบให้ได้ดี
นอกจากไปเตะบอลแล้วก็ไปพักสิบไปกินพักเที่ยง
อ่า ใช่
แล้วก็ไปสามย่านเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆเราก็ใช้เวลาอย่างนั้นมาก็โตขึ้นมาแบบนี้ได้
อืมอืม
อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ที่มันเกิดอย่างนั้นมากขึ้นแทนที่จะนั่งเรียนตลอดคือ อันนี้เรื่องใหญ่เลยผมว่า อย่างแรกสุดนะอาจจะต้องเริ่มวัดผลจริงๆแหละว่าแล้ววัดให้ละเอียดด้วยว่า ไม่ใช่แค่ว่าจบโรงเรียนนี้หลักสูตรนี้แล้วออกมาเป็นยังไงนะอันนั้นเบมากต้องลงลึกไประดับวิชา ทุกประเทศนะครับเขาทำกันหมดแล้วการเก็บข้อมูลว่า เด็กสมมติเก่งเท่ากัน IQ เท่ากันสอบเข้าเท่ากัน แต่คนหนึ่งเนี่ยไปได้ ซึมซับวิชานี้
อ่า
ไปเลือกอันนี้ได้ครูคุณภาพแบบนี้แตกต่างกัน แล้วตอนสุดท้ายเป็นผู้ใหญ่ ตึ้งออกมาเนี่ย
อ่า
ผลลัพธ์ ในชีวิตต่างกันยังไง มันจะได้รู้ไงว่าตอนที่อยู่ในโรงเรียนน่ะคุณควรจะ ให้ประสบการณ์แบบไหนกับเขา ปัญหาคือเราแม่งไม่มีคำตอบนี้
อืม
พอไม่มีปุ๊บเราก็ไม่รู้แล้วทีนี้เอาไงดีก็เถียงกันเรื่องค่าแรงครูอะไรค่าแรงครูก็ควรจะให้สมเหตุสมผลเนาะแต่ เนื้อหากับสิ่งที่มอบให้เด็กเนี่ย ก็ควรจะมีความ ผมว่าเริ่มจากความยืดหยุ่นก่อนละกัน เอออย่าไป fix มันมากเกินไป
อืมอืม
เนาะเพราะว่า แล้วก็จริงๆ AI นี่คนชอบพูดว่ามันแย่มันยังไงมันทดแทนแต่จริงๆแล้วมันเป็นครูที่ดีมาก อ่านหนังสืออะไรยากๆอ่านไม่รู้เรื่องก็อ่านกับมัน แล้วมันสามารถเราบอกมันได้เลยว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่งด้านไหน
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแว้งกัดนะ <laughs> บอกไปเถอะแล้วก็มันจะอธิบายพยายามปรับภาษาให้มันเข้ากับ ความเข้าใจเราอะวันก่อนผมโพสต์ใน Facebook ไง
เป็นไงครับ
ว่าไปซื้อบอร์ดเกมอันนึงเขาบอกดีมากชื่อ Spirit Island แต่เป็นเกมที่เข้าถึงยาก มันซับซ้อนอะเออ
ฮะ
ก็เลยบอก AI ไปว่าผมเล่นเกมอื่นๆ ประมาณ 4-5 เกมเนี่ยเป็นนะเป็นนะ บอกแค่ชื่อนะ แล้วก็บอกมันว่าให้ช่วยสอนผม High Level หน่อยว่าถ้าจะเล่น Spirit Island เนี่ย โดยที่เป็นคนที่มีทักษะพื้นฐานแบบ ABC แล้วเนี่ย ไหนลองเล่ามาดิว่า จะเล่น Spirit Island เนี่ย กฎกติกาจริง
อืม
ๆ มันคืออะไร
อืม
โหวิเดียวเสร็จ ออกมาเลยบอกว่าเกมเนี้ยจริงๆอ่ะคล้ายๆเกมอีกเกมหนึ่งนะ แต่กลับหัวกลับหาง
ฮะ
มีการทำทอยลูกเต๋าแบบนี้หรืออะไรก็ว่าไป จบ คือมันเหมือนมัน tailor-made มาให้เราได้อะ เพราะฉะนั้นนะจริง ๆ แล้ว ถ้าเรายอมรับว่ายังไงเนี่ยมันมาเนี่ย
ฮะฮะ
นอกจากยืดหยุ่นแล้วเนี่ยก็ควรจะปรับหลักสูตรหรือปรับ การใช้งานกับ AI อะไรเงี้ยให้ เด็กมันได้รับประโยชน์ไปด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ไปแบนมันแล้วก็
อืม
<laughs> เจอกันอีกทีตอนหางานแล้วก็โอ้นี่คืออะไรนี่คือ AI
โครงสร้างเศรษฐกิจไทย ตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบนี้
อื
กิจกรรมทางเศรษฐกิจแบบนี้
ม ครับ
AI มาจากรอบตัวแบบนี้และทุกทิศทุกทางแบบนี้
ครับ
แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรกับวันข้างหน้าในบ้านเมืองของเรา บางคนอาจจะก็เอกชนใช้ automation กับ AI เยอะขึ้นไง แล้วไงต่อ
ผมอะกลัว
มองไปขนาดไหน
ผมกลัวอีกด้านหนึ่ง คือเลือกที่จะไม่ใช้ครับ
ว้าว
ต้องบอกว่า มันเป็นไปได้เหมือนกันที่โดยโครงสร้างองค์กรหรือโครงสร้างอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมเนี่ย มันก็มี option ที่เลือกที่จะไม่ทำอะไรด้วย ซึ่ง อันนี้ผมเป็นห่วงซะยิ่งกว่าเลือกใช้แล้วกระทบแรงงานอีก เพราะว่า อย่างนี้นะฮะถ้าเกิดนิ่งเฉย แล้วไม่ใช้ไม่ปรับไม่อะไรเลยเนี่ยนะ
อืม
เวลามันกระทบเราจริงๆ
ฮะฮะ
มันคือเราจบแล้วมันไม่มีอะไรขายคือมันจะหายไปทั้งอุตสาหกรรม คืออันนั้นคือเรื่องใหญ่คือแล้วมันจะหายแบบหายไปเลยเหมือน โควิดนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยคล้ายๆอารมณ์นั้นอะคืออยู่ดีๆไม่เคยจะไล่ใครไม่เคยคิดจะไล่ใครออกใช่ไหมถึงตอนนั้น ลงโรงแรมร้านอาหารคือไม่ไหวจริงๆอะคือเงินเจ้าสัวเงินเจ้าของร้านอะไรก็แบบ
ฮะ อ่า
เฮ้ยมันแบบเดือนหนึ่งหายไปเป็นไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านคือมันบางคนเขาก็อยู่ไม่ได้จริงๆแล้วก็ไปเรียบทุกคนจากภูเก็ตกลับขึ้นอีสานคือแบบ เราไม่อยากให้เห็นอย่างนั้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว
อืม
step แรกไม่ใช่ว่ากลัว AI แต่ควรจะยอมรับว่า มันมาแล้วคนอื่นใช้แล้ว คนอื่นลงทุนเยอะมากทั่วโลกแล้วถ้าเกิดแล้วเขาอยากจะให้คนทั่วโลกใช้ซึ่งถูกหรือผิดผิดจริยธรรมไหม อันนี้คนละเรื่องนะอันนี้เป็นเรื่องทุนนิยมเป็นเรื่องที่ว่า มันมาการความเป็นอยู่ของเราเราก็ต้องสู้ใช่ไหม ผมมากลัวว่าจะไม่ทำอะไร คือถ้าเกิดไม่ทำอะไรขึ้นมาเนี่ยครับ
อันตรายยิ่งกว่า
อันตรายไม่ได้เชียร์ว่าต้องไปใช้ AI นะแต่หมายถึง
อ่าฮะ
ถ้าเกิดไม่ทำ AI แต่ไปทำอย่างอื่นแล้วไปแข่งได้ก็โอเค แต่ ถ้านิ่งเหมือนเดิมโอ้อันนี้มันจะไปทั้ง
กว่า
อุตสาหกรรม ทีนี้ถ้าเกิด คิดว่าจะเดินต่อไปแล้วจะไปทางนี้เนี่ย ของเราเนี่ย ต้องดูเรื่องแรงงานดีๆเลย
อืม
เพราะว่าแรงงานอย่างที่เราว่า สังคมสูงวัย
ฮะ
ใช่ไหมครับมีภาวะสมองไหลออกนอกประเทศ คนไม่พอ
อืม
คนที่มีทักษะที่มันเชื่อมกับโลกเขาเรียกกันว่าเศรษฐกิจใหม่ มีไม่ได้เยอะครับ มันวนกันอยู่ไม่กี่บริษัท เวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ตรงนี้แล้วบางคนก็ออกไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ เพิ่มคนที่มีทักษะแบบนี้เนี่ย มากขึ้นในระบบเราไม่ว่าจะเป็นหนึ่งอย่าทำให้เขาออกไป สองดึงคนใหม่ๆมา แล้วไม่ใช่มาแค่มาซื้อของในเมืองไทยหรือซื้อที่นะ ให้ เอา talent ข้างนอกมาแล้วมา สร้างคนเราขึ้นมาด้วย อันนี้อาจจะเป็นหน้าที่ของเอกชนนะของ unit อีกอันหนึ่งนะว่า
ฮะ ฮะ
เขาไปจ้างมารัฐจะสนับสนุนอะไรก็ว่าไปแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องสร้างงานและ
ฮะฮะ
Import คนเก่งกว่าเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีคนเก่งกว่าคนเรา เข้ามา train น้องๆคนไทย
อืม
ขึ้นมาให้ได้อะ
อืม
ไม่งั้นมันจะทำยังไง มัน simple มากเลยมันไม่ได้มีอะไรยากไปกว่านี้เลยนะฮะ
อ่าอันนี้ดีฮะอันนี้ดีคำถามสุดท้ายพอดีเลยเร็ว